อาการรถส่ายเนื่องจากยางไม่ขึ้นขอบ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการแก้ไขอาการรถส่ายเนื่องจากยางไม่ขึ้นขอบกันนะครับ มาชมกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการแก้ไขรถ Honda Scoopy i คันนี้เลยนะครับ ไปล้มมานะครับ ไปเทไปล้มมาเลยนะครับ เนื่องจากว่าล้อหลังนะครับมันส่ายนะครับล้อหลังส่ายไม่ขึ้นขอบนะครับ สาเหตุก็คือว่าเปลี่ยนยางในมายังไม่ขึ้นขอบนะครับ เวลาขี่เร็วๆแล้วรถมันส่ายนะครับ มันจะส่ายแบบนี้เลยนะครับส่ายเป๋ไปเป๋มาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ายางไม่ขึ้นขอบเนี่ยอันตรายนะครับ ให้เราทำการแก้ไขโดยด่วนนะครับ คนที่ขี่เนี่ยมันจะรู้เลยทันทีนะครับ เวลาที่ยางไม่ขึ้นขอบเนี่ยมันจะส่ายไปส่ายมา ของคันนี้คือนอกจากที่ล้อมันจะส่ายแล้วนะครับ ยังเอารถไปล้มมานะครับ เนื่องจากว่ายางมันส่ายนะครับ พอยางส่ายแล้วเอารถไปล้มมาดูสิครับตรงนี้แตกเลยนะครับ จากที่เปลี่ยนแค่ยางในนะครับ ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้อีกนะครับ นี่นะครับหลวมก็แก๊กก็แก๊กเลยนะครับอ้าวหลุดเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าให้เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ตรงเป็นฝาครอบโคมไฟนี่นะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสกูปปี้ไอครับ นี่เลยสปูกี้ไอนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขกันนะครับ กรณีที่ยางไม่ขึ้นขอบเนี่ยแก้ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้เทคนิคนี้นะครับ นี่เลย ตัวนี้คืออันนี้คือเนยเทียมนะครับเนยเทียมไม่ใช่จาระบีนะครับ เนยเทียมเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือลื่นมากนะครับ ลื่นสุดๆเลยนะครับ ลื่นกว่าทุกอย่างในโลกนี้เลยนะครับ ลื่นกว่าจาระบี ลื่นกว่าน้ำมันเครื่องอีกนะครับ สามารถเอามาทาขอบล้อได้นะครับ ขึ้นขอบล้อง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ เข้าไปในห้องครัวนะครับ ไปเอาเนยเทียมมาทาได้เลยนะครับ ไม่เชื่อนะครับ ลองเลยนะครับ ลองเลยนะครับ อันนี้คือยางไม่ขึ้นขอบนะครับ ดูสิครับ ขอบตรงนี้นูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ฝั่งนี้พอได้อยู่นะครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวนี่เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ด้านนี้เห็นชัด ด้านนี้เห็นชัดนะครับ ด้านนี้เห็นชัดเลย อันนี้ขึ้นดีอยู่ ฝั่งนี้ขึ้นดีอยู่นะครับ นี่ตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ เวลาขี่เนี่ยล้อมันจะส่ายไปส่ายมานะครับ เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะปล่อยลมออกให้หมดก่อนนะครับ ผมจะปล่อยลมออกให้หมดก่อน แล้วเราก็จะเช็คดูนะครับ ว่ายางในมันยางนอกมันไปเกยกับยางในหรือเปล่านะครับ บางกรณีคือ ยางนอกเนี่ยมันไปเกยยางในนะครับ แต่ถ้ายางนอกมันไม่เกยยางในก็ดีนะครับ เราก็จะได้ทำการทาเนยนะครับ ทาเนยเทียมแล้วก็อัดนะครับ อัดลมเข้าไปใหม่นะครับ ปล่อยออกให้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวช่วยนะครับ ไม่มีตัวช่วยนั่นก็คือ เนยเทียมเนี่ย มันก็จะทำให้เราขึ้นขอบยากอยู่นะครับ คันนี้นี่ ปัญหาของคันนี้ก็คือ เดี๋ยวเพื่อน นี่เลยนะครับเพื่อนๆผมได้ทำการแกะมา ปล่อยลมเสร็จแล้วนะครับ ปล่อยลมเสร็จแล้วมาดูยางรองซี่นะครับ ยางรองซี่เนี่ยรู้สึกว่ายางรองซี่มันหนาเฮ้ยไม่ใช่ยางรองซี่อะ มันใหญ่มากนะครับ มันไม่อยู่ในร่องของ ยางรองซี่นะครับ มันปลิ้นออกมานะครับ มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งตรงๆนะครับ ปกติเนี่ยยางรองซี่มันต้องอยู่ในร่องนะครับ อยู่ในร่องของวงแก้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อยู่ในร่องเนี่ย มันปลิ้นออกด้านนอกเนี่ยเวลาที่มันปลิ้นออกด้านนอกหรือว่าเวลาที่เราใส่เนี่ยมันใหญ่เกินเนี่ย มันก็จะปลิ้นออกด้านนอกเนี่ย เวลาที่เราเติมลมเข้าไปเนี่ย ยางนอกเนี่ยมันจะไปเกยกับ ยางรองซี่นะครับ มันจะทำให้ขึ้นขอบยากนะครับ ประเด็นหลักๆเนี่ย มันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยยางรองซี่อันนี้มันจะปิ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขยับลองยางรองซี่ให้มันตรงนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ฝั่งนี้คือมันไม่ค่อยลงร่องนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือมันปิ้นออกมานะครับ เนี่ยพอฝั่งนู้นไม่ลงร่องฝั่งนี้ก็ปิ้นออกมาตรงขอบด้านนอกนะครับ เวลาที่เติมลมเข้าไปเนี่ยยางนอกมันจะเกยอยู่ มันจะเกยกับยางรองซี่นะครับ มันก็เลยทำให้ขึ้นขอบล้อไม่ได้สักทีนะครับ เพื่อนๆกรณีที่เรา ถอดล้อออกมาแล้วให้เราเช็คยางรองซี่ด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามันมีขนาดที่ใหญ่เกินไปหรือว่ามันหลวมนะครับ เวลาที่เราใส่ล้อเนี่ยล้อมันจะทำให้ยางรองซี่เนี่ยมันเบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับ มันก็จะทำให้ยางมันไม่ขึ้นขอบนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขยางรองซี่ให้มันอยู่ในตรงกลางนะครับ ให้มันอยู่ในร่องตรงกลาง นะครับ แล้วก็ทาด้วยนะครับ เนยนะครับ ทาแล้วเดี๋ยวเราจะเติมลมนะครับ ดูซิว่ามันจะหายหรือเปล่า ถ้าไม่หายต้องถอดล้อออกมานะครับ ถอดล้อออกมานะครับ เปลี่ยนยางรองซี่ใหม่เลยครับดีนะครับ ผมก็จะขยับยางรองซี่ให้มันอยู่ในตำแหน่งตรงกลางนะครับ อยู่ในตำแหน่งตรงกลาง อย่าให้มันล้นออกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ มันล้นไปฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้มันไม่ค่อยถึงนะครับ เนี่ยผมจะขยับให้มันอยู่ตรงกลาง ถ้าเกิดว่าเราตัดยางรองซี่ใส่เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันหลวมนะครับ ให้เราทำการแก้ไขนะครับ อย่าให้มันหลวมเกิน นะครับ ถ้ามันหลวมเนี่ย มันจะปิ้นไปปิ้นมานะครับ เวลาที่เราใส่ยาง นอกเข้าไปเนี่ย มันจะปิ้นไปทางไหนก็ไม่รู้นะครับ มันก็จะทำให้ขึ้นขอบไม่ได้นะครับเอาละเดี๋ยวเราก็จะทา นี่เลยนะครับ เราจะทาเนยนะครับ อันนี้เป็นเนยนะครับ เพื่อนไม่ใช่จาระบีนะครับ ไม่ใช่จาระบีนะครับ ผมใส่ไปในกล่องจาระบีเฉยๆนะครับ มันคือเนยเทียมนะครับ เนยเทียมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ผมเดี๋ยวจะมาทาขอบกันนะครับ นี่เลยทาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะรถเพื่อนๆขึ้นขอบไม่ได้สักทีนะครับ ให้เรามาเช็คยางรองซี่นะครับ ว่ามันใหญ่เกินไปหรือเปล่า มันไปเกยขอบล้อหรือเปล่า แล้วเราก็ประเด็นสำคัญคือเราต้องทา เนยด้วยนะครับ ทาเนย เพื่อให้มันลื่นๆนะครับเอาละผมทาฝั่งนี้ละ นะครับ เนย นี่สำคัญมากเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราเปลี่ยนยางเนี่ยเราต้องทาเนยนะครับ ถ้าเราไม่ทาเนี่ย มันจะขึ้นขอบล้อยากนะครับเพื่อนๆ เอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะเติมลมก่อน ใส่ลูกศรก่อนนะครับ ถ้ากรณี ยางไม่ขึ้นขอบเนี่ย เวลาขี่มันจะส่ายไปส่ายมานะครับ อันตรายมากนะครับ อันตราย ถ้ารถเราส่ายเนี่ย ต้องแก้ไขด่วนนะครับ แก้ไขด่วนดู ละเดี๋ยวเราจะเติมลมดูซิว่ามันจะขึ้นขอบไหมครับลุ้นนะครับ ถ้าไม่ขึ้นนี่ได้ถอดล้อออกมาดูนะครับ นี่ยัง ปึ๊บ ขึ้นเรียบร้อย ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ นะครับ ขอบล้อเนี่ยมันจะมีแนวอยู่ให้เราดูนะครับ ตามแนวนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นเนี่ยแนวตรงนี้มันจะขึ้นมาตรงวงล้อพอดีนะครับ เช็คฝั่งนี้แล้วก็มาเช็คฝั่งนี้ด้วยนะครับ ด้านนี้ เช็คทั้งสองด้านนะครับ เพราะมันต้องขึ้นเสมอกันนะครับขึ้นเสมอกัน
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับ ขอบคุณครับ